หันหลังมาหันหลังหันหลังหันหลังมา
มันโค้งแม่ว่าผีอยู่โรงเรียน
เอ้ยผมเองเนี่ย
มันไม่ได้หนีหรอกอันนี้โรงเรียนมันก็ด่าออกคนนั้นเลยเว้ยไหนนั่นมันขั้นอยู่ไหนบ่
อืม
นี่แหละมันขั้นมันก็มีเหมือนกัน
เอ้ย
ลูกอีไรมันก็มีเหมือนกันอีไรก็หลายคน
มามาเออ มามาเอาทางนี่ออกอย่าเฮ้ย
ไปเราไม่เรียนรู้ก็บ่ตีมัน
เบิ้งเนี่ยเฮียเต้นอยู่น่ะลูกมันน่ะ มันอยู่ในไร่ผมไอ้นี่
ใหญ่จะกูจะตีหน่อยมึงมาเรียนหาแต่ยังหมดฮะ
ไอ้สิมาเล่นโลดเป็นผ้า
มึงจะมาตีเป็นถึงอยู่
โอ้ยมันหลินโซฟาของนี่
ไอ้เลี้ยงตายมือห่า
โอ้ยดูนะดูนะเอ้ยเบิ่งที่เราลูกเอ้ย
มันดื้อตัวนี้หน่อยพุ่น
เอ้ ยดูนะ
เลี้ยงคนใหญ่ก็เป็นเป็นไปเลย
มานี่มาลงมาหากูเลยเอ้ยเอ้ย
你要我管你，那我个名字干，你我个你做个双面三面我们，我们哪能干你？